ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกัน 2 อย่างก็คือตัวเฟรมจาก Elves Falath Evo นะครับผมตัวใหม่สวยๆ แบบนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญวันนี้เราอยากจะโฟกัสถึงชุดเกียร์ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Wheels Top นะครับผมก็คือตัว EDS TX 12 Speed Wireless Shifting ช่วงเนี่ยจีนมาแรงแล้วก็มีเทคโนโลยีดีๆ มีของถูกมีของแพงเยอะแยะมากมายแล้วจะมาเปลี่ยนเทคโนโลยีของโลกกันนะครับ ถ้าเทียบกันนะว่า Elves กับชุดเกียร์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ผมขอเทียบกับตัว Elves ว่าเป็น BYD ของฝั่งจักรยานแล้วกันนะครับผมเพราะว่าถือว่าถูกไหมมันไม่ได้ถูกนะครับมันไม่ได้เป็นแบบแบรนด์จีนที่ถูกเลยมันเป็นแบรนด์พรีเมียมจากจีนที่ทำของดีขึ้นแต่ในราคาที่ประหยัดลงมานะครับถ้าเทียบกับแบรนด์ต้นๆอย่างผมใช้ Cervelo นะครับผม frame set เฉยๆมันอยู่ที่180,000แค่ frame set นะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันอยู่ที่ 40,000 ถ้าบอกว่า gap ต่างกันขนาดเนี้ยราคาแค่1ใน 4 1 ใน 5เนี่ยแต่ปั่นได้ดีขนาดนี้นะไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปซื้อรถแพงระดับแสนนะครับผม180,000 200,000ตัวเนี้ยไปด้วยกันได้กินกันไม่ลงอ่ะพูดนี้ดีกว่ากินกันไม่ลงนะครับผมสำหรับตัว Elves Fala เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงด้านตัวเฟรมก่อนนะครับผมตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเราก็เห็นรูปกันแล้วนะว่ามันสะใจมากเป็นรถ Aero Bike แล้วผมมาเป็นคนปั่นรถ Aero Bike แล้วก็ผมจะมาเทียบให้ฟังนะครับผมว่าการปั่นของมันเป็นยังไงตัว Falath Evo ตัวใหม่เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้ผมก็ทำประกอบไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว Fala รุ่นเก่าตัวนี้ทำได้ดีกว่าเดิมเยอะมากๆเลยด้านความ stiff คือความแข็งและการส่งกำลังตัวนี้ทำได้ดีกว่านะครับได้ดีกว่าหลายๆแบรนด์ด้วยเพราะอะไรดูองศาครับดูความใหญ่ของ tube ดู tube ของตะเกียบหน้าครับใหญ่ขนาดนี้นะครับผม Tire Clearance มีเยอะมากผมว่าคุณใส่700คูณ32ได้อะแต่ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับผมมันก็เป็นรถที่ทันสมัยที่สามารถใส่ยางใหญ่ๆตามความ aero ได้ตามล้อที่ใหญ่ขึ้นมาได้นะครับผมลองดูตัว tube ต่างๆตัว seat tube นะครับการลงมาแบบนี้ Aerodynamic ตัดลมเจอ tube ใหญ่ๆทั้งบนและล่างแบบนี้นะครับผมด้านความ stiff ผมยกให้เลยว่าเหลือเฟือนะครับผมเหลือเฟือสำหรับคนไทยน้ำหนักเยอะก็ปั่นได้นะครับเพราะว่าความ stiff ของเฟรมมีเยอะมากๆเลยแล้วสิ่งที่หลายคนคำนึงถึงนะครับผมก็คือด้านองศา geometry ว่าคนทั่วไปจะปั่นได้ไหมถ้าไม่ใช่นักกีฬาคนทั่วไปจะปั่นได้ไหมตอนแรกผมก็คิดนะครับผมว่ามันปั่นไม่ได้ดูองศาครับอันนี้คือองศาที่ผมนั่งนะตัวนี้ผมจะเป็น under size มา1 size นะครับผมเพราะว่าเขามีให้ลองแค่นี้ที่จริงถ้าผมลองได้ผมจะเอาใหญ่กว่านี้อีกไซส์หนึ่งนะครับตัว geometry นะครับผมถ้าผมวัดด้าน seat tube อ่ะอันนี้คร่าวๆนะจริงๆ ถ้าอยากรู้ว่าองศาเท่าไหร่ไปดูในเว็บได้นะครับผมเนี่ยคร่าวๆนะครับผมตัว seat tube ตัวเนี้ยมันจะตกมาอยู่ที่ 48 แต่ว่าด้าน long tube มันจะอยู่แค่ 49 กว่า มันมีหลายเฟรมนะครับที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมันต่ำลงมาเยอะๆ แล้วก็เฟรมมันจะยาวๆ บอกว่าจะเป็น aero ถ้าเป็น aero แบบนั้นอ่ะมันจะ aggressive กว่า มันจะปั่นได้ลำบากกว่า แล้วมันจะ low ไปที่ ground มากกว่านะครับผม มันเหมือนจะติดดินแล้วตัวมันจะเตี้ยกว่า แต่ตัวเนี้ยตัว seat tube กับตัว top tube เกือบเท่ากันนะครับ แค่บวกมา 1 1 กว่าๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นรถคันนี้มันก็เลยสั้น พอสั้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องไปชดเชยนะครับผมกับการที่เราต้องใช้ stem ที่ยาวขึ้น ถ้าผมใช้ผมก็ต้องยาวกว่านี้นะครับผมตัวนี้ stem ที่เขาสั่งมาไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะ stem คุณสามารถ custom size ได้เองนะว่า stem ของคุณได้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือ 110 ซึ่งผมใช้แล้วมันไม่พอมันต้องยาวกว่านี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเฟรมสั้นแฮนด์ตัว stem ยาวออกมาเพื่อการชดเชยนะครับความปั่นการปั่นความรู้สึกอ่ะมันจะค่อนข้างเร็วตามสไตล์ของรถ Aero นะครับผมที่ wheelbase จะสั้นกว่ารถ all around อันนี้คือ wheelbase นะครับมันจะสั้นกว่ามันจะเข้ามามากกว่า เพราะฉะนั้นการเข้าโค้งหรือการออกโค้งการออกตัวอะไรต่างๆ ของรถ Aero จะเร็วกว่านะครับผมก็ตามสไตล์ของ Elf ความยาวอย่างที่ผมบอกนะครับผมมันเกือบเท่ากันแบบเนี้ยการปั่นมันก็จะมาชดเชยให้ว่าเราก็ไม่ต้องยืดยาวเกินไปนะครับมันก็ทำให้รถคันนี้ถือว่าปั่นสบายไหมไม่สบาย aggressive ไหม aggressive นะครับผมแต่ไม่ได้ทรมานขนาดนั้น ถ้าคุณได้ลองปั่นจริงๆนะครับผมดูรูปลักษณ์การเซ็ตรถของเขานะคือแบบไม่ไหวแน่นอนนะครับผมมันคือรถ Aero คุณก็ต้องยอมรับจากมัน แต่ว่าการปั่นไม่ได้ทรมานขนาดนั้นครับ แต่ที่สำคัญคือมันเท่มากนะครับองศาแบบนี้คือโปรชัดๆเลยนะ ต่อมาคือด้านความเร็วครับ ด้านความเร็วเราทดสอบกับจักรยานคันนี้ทุกสถานการณ์นะ1สัปดาห์นะครับผมประมาณ 300 กิโลเมตร ก็ปั่นเองนะครับ ปั่นเองแล้วก็ลองให้น้องๆปั่นด้วย แล้วก็ลองมานั่งคุยกันว่าคุณรู้สึกเป็นยังไงนะครับผมด้านความเร็วผมว่าไม่ต่างจากรถ high-end เลย รถแพงๆนะครับ การออกตัวนะครับการกระชากทำได้ดีดีมากๆนะครับ stiff แล้วก็มีความ aero ด้วย ส่วนด้านการขึ้นเขานะครับ ด้านการขึ้นเขาตัวนี้ผมบอกไว้ว่าขึ้นได้สบายกว่าตัว Cervelo เพราะตัว Cervelo ใช้ตัวล้อที่เป็นล้อ 60 เหมือนกัน อันนี้ก็ 60 นะครับผม แต่ว่าเป็นตัว Dura Ace ที่เป็นซี่ Stainless Steel แล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะกว่า ถ้าจำไม่ผิดตัว Dura Ace น้ำหนักเกือบ 1.6 นะครับ 1.5 กว่า อะไรประมาณนี้ ตัวนี้ได้มาตัวชุดล้อนะครับผมจะเป็นตัว Speed Dev CR 60D ซึ่งตอนนี้เป็น prototype อันแรกยังไม่ได้เปิดขายนะครับผมให้มาลองใช้ก่อน สิ่งที่ผมบอกว่าฝั่งจีนน่ะพัฒนาขึ้นมามากกว่าฝั่งยุโรป ผมว่าด้าน raw material ครับ วัสดุตั้งต้นในการสร้างต่างๆเนี่ยของฝั่งจีนจะมีอิสระมากกว่า เขาจะมีคอนกรีตเขาจะมีคาร์บอนเขาจะมีcharcoal ที่ดีกว่านะครับผมมีเครื่องจักรที่ทันสมัย เพราะฉะนั้นฝั่งจีนหลายแบรนด์ทุกคนมาตีล้อคาร์บอนซี่คาร์บอนก่อนนะครับผมรู้อยู่แล้วว่าฝั่งยุโรปอ่ะมันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าการประสบความสำเร็จที่จะมาทำตัวคาร์บอนไฟเบอร์แบบรัวๆแบบจีนเนี่ยมันยังน้อยกว่า เพราะจีนทำไม่สำเร็จทำใหม่ทำไม่สำเร็จทำใหม่นะครับผม resource เขามีเยอะเยอะมากในการทำซี่อะไรต่างๆ แล้วก็ตัว Speed Dev ตัวนี้นะครับผมซี่มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยรีวิวมานะครับซี่คือใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นความ stiff ของมันเนี่ยสูง ถ้าใครยังไม่เคยลองอย่าเพิ่งบ่นนะครับผมลองไป ลองซี่คาร์บอนจากแบรนด์จีนดูนะครับผมหลาย ๆ แบรนด์ทำกันเยอะแยะมากมายนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกเอา อันนี้หลาย ๆ คนบอกว่าล้อเบานะครับผมhigh speed ไปได้สูงไปได้เร็วกว่า ผมว่า ไม่จริงนะครับก็จะเป็นไปได้ยังไง คุณไม่มีโมเมนตัมในการไปนะครับผมน้ำหนักคุณน้อย คุณก็ต้องเติมตลอดนะครับ หลาย ๆ คนที่ รีวิวคิดเอาภาพง่าย ๆ ครับ คุณไม่มีโมเมนตัม ยังไงตอนเติมตอนปลายมันก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับผมว่าน้ำหนักของล้อกับ Aero Bike เป็นอะไรที่ ไม่จำเป็นนะครับผม น้ำหนักทางเรียบที่เยอะกว่าโมเมนตัมจะ สูงกว่า แล้วคุณก็สามารถไปได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นมันก็คนละแบบนะครับ คนละ character แล้วก็คนละการใช้งานนะครับหลายคนอยากจะได้เบาอย่างเดียวสำหรับผมแล้วผมไม่ได้ต้องการความเบาอย่างเดียวนะครับ ผมอยากได้ล้อที่stiff แล้วก็เติมน้อย โอเค สรุปนะครับผมด้านเฟรมเป็นยังไงบ้าง ผม ค่อนข้างประทับใจกับเฟรมตัวนี้เลย เหมาะสมสำหรับใครเหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะซีเรียสในการปั่นมากขึ้น อยากได้ระยะทางที่ไกลขึ้น อยากแข่งขันนะครับ อยากได้ความเร็วอยากตามเพื่อนให้ทันให้มากขึ้นนะครับผมงบไม่ถึงไม่ต้องซื้อเฟรมเป็นแสนเป็นแสนตัว Elves นะครับผมหรือว่าตัว High End จาก จีนแบรนด์นี้ผมว่าอยู่นะครับผมใช้กันในหลาย ๆ ประเทศนะ ที่ดัง ๆ ก็คือฝั่งฟิลิปปินส์นะครับผมทีม Continental ของเขา เป็นสปอนเซอร์อยู่ แล้วก็ใช้กันทั้งทีมแล้วก็คว้ารางวัลมากมายนะครับผมว่า คุ้มค่ากับราคามาก ๆ ครับ ตอนแรกว่าจะรีวิวไปทั้งหมดเลยลงในคลิปเดียวแต่มันน่าจะยาวเกินไปนะครับงั้นเราจะแบ่งเป็น 2 คลิปดีกว่า ก็คือเราพูดเรื่องรถไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะพูดถึงด้านชุดเกียร์นะครับผมไม่อยากพลาดสาระดีๆพูดรีวิวกันตรงๆ ด้านชุดเกียร์ติดตามคลิปต่อไปเร็วๆนี้ครับ ตามมาเลยครับ